สวัสดีค่ะทุกคน ครูลักษณ์ไปหาหมอที่อุบลนะคะ ครูลักษณ์ก็ ผ่านทุกครั้งที่ไปจะต้องผ่านศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ แล้วก็ขามานะคะ เวลากลับครูลักษณ์ก็จะผ่านศาลฮันนี่ศรีอีสานนะคะศาลแม่ฮันนี่นะคะ ครูลักษณ์ก็จะแวะทุกครั้งนะคะ ที่แวะบ่อยๆ ก็เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ครูลักษณ์จะผ่านนะคะ ทั้งไปแล้วก็กลับวันนี้ว่าจะแวะนะคะ ว่าจะแวะศาลแม่ฮันนี่ นะ เพื่อขอ รางวัลเผื่อว่าเราโชคดีนะคะ ไปฝาก FC คุณลักษณ์คุณลักษณ์ก็ซื้อด้วยนะคะ เดือนละใบสองใบนะคะ วันนี้แม่น่าจะสงสารคุณลักษณ์นะคะ <laughs> แม่น่าจะสงสารคุณลักษณ์เดี๋ยวคุณลักษณ์จะถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายทำคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็จะจับ รางวัลฝาก FC คุณลักษณ์ด้วยนะคะเผื่อโชคดีนะคะ ในวันปีใหม่ไทยเนาะเดือนปีใหม่ไทยนะคะ น่าจะเป็น16 เมษาใช่ไหมคะ น่าจะ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณลักษณ์พาไปดูนะคะ ดูบรรยากาศของศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะ อากาศวันนี้ครูลักษณ์ดูที่รถคุณครูลักษณ์นะคะ 35 องศา นะคะ ดีกว่า วันก่อนนะคะ วันก่อน เดี๋ยว 41 องศาครูลักษณ์ดูนะคะ ดูอุณหภูมิทุกวันเพราะว่ามันร้อนแบบ สุดๆนะคะครูลักษณ์ก็เลยดูอุณหภูมิ นะคะ วันก่อน บอกว่า 41 องศาที่อำเภออุทุมพรพิสัยบ้านคุณลักษณ์แต่รู้สึกร้อน เหมือนอุณหภูมิ 47 องศานะคะทุกคน แบบระเบิดเลยนะคะ แต่วันนี้ดีหน่อยคุณลักษณ์ดูในรถว่ามัน 35 องศานะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตก นะคะ อาจจะเป็นผลต่อเนื่องมาจากเมื่อวานก็ได้นะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงศาลแม่ฮันนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณลักษณ์ให้ดูนะคะ คุณลักษณ์จะให้ดู เดี๋ยวกลับกล้องก่อนแป๊บนึง ขับรถขับรถ บรรยากาศจะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวคุณลักกลับกล้องนะคะ คุณลักกลับกล้องให้ดูยากค่ะ นะคะเห็นไหมคะ จะถึงแล้วโทษนะคะโทษนะคะ เนี่ย จะถึงศาลแม่ฮันนี่แล้ว คุณลักจะจอดรถที่ไหนดี รถไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้รถไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวไปจอดตรงที่ปลอดภัยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเผื่อว่าเขาชนก้นเรา นะคะอันนี้คือบรรยากาศนะคะถ่ายทำให้ดูนะคะ บรรยากาศภายในศาลนะคะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ที่เรามองเห็นจะเป็นเส้นทางไปอุบลราชธานีนะคะทุกคนนะคะ อันนี้คือ <laughs> สวัสดีค่ะ
จ้า
พอดีคุณรักผ่านมาก็เลยจะแวะขอโชคนะคะ
จะมีชุดเล็กชุดใหญ่
ชุดเล็กชุดใหญ่ เดี๋ยวเราจะต้อง เดี๋ยวเรามาจับกล้องให้หน่อยค่ะนิดนึงเดี๋ยวไม่ใส่มือจะอยู่
กุ้งมาจับให้พี่หน่อย
เนาะ เดี๋ยวไงคุณลักจะเอารางวัลไปฝากนะคะวันนี้ไปโรงเรียนนะคะคุณลักยังปฏิบัติงานอยู่โรงเรียนนะคะ
ก็จะไป จับชุดแบบอะไรทาง
พอดีผ่านมาทางอุบล เส้นจะกลับบ้านเนาะก็เลยผ่านศาลฮันนี่
กิโลที่ 7จ้ะ
กิโลที่7เหรอคะ
ออกจากเมืองศรีสะเกษกิโลที่ 7จ้ะ
ออกจากเมืองศรีสะเกษ
226
ค่ะเส้น226นะคะก็เลยจะเอา
ทางตรงมาเลยจ้ะทางตรงมาเลย
ค่ะ ก็จะเอารางวัลไปฝากนะคะเดี๋ยวอย่าว่าครูรักงมงายนะคะครูรักก็อยากถูกรางวัลเหมือนกัน <laughs> ชุดเท่าไหร่คะนี่กำลังซื้อ
ชุดละ50 บาทมีน้ำแดงน้ำเปล่าอะไรได้ด้วย
ต้องเอารางวัลนะคะ
จ้ะอันนี้ด้วย
เอาวันนี้ต้องเอารางวัล
หยิบโชคค่ะอันนี้ให้ด้วย
อันนี้ด้วย ให้ฟรีใช่ไหมคะอ๋อแล้วพวกนั้นล่ะคะ
ให้ฟรีในชุดนั่นแหละ อะไรด้วย
อะไรเท่าไหร่
ไม่ด้วยกันเลย50 บาทได้น้ำแดงน้ำเปล่ามาลัยก็จะมีมาลัยสวยๆให้
โอ้ถูกมากเลย อันนี้มาลัยสำหรับคนถูกรางวัลที่1นะคะ คุณรักมาจากเขต2นะคะ ขอบคุณมากน้องเดี๋ยวไปตัดเอาไม่เป็นไรค่ะ พอแล้วเหรอคะ ตอนจ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน
ไปจ้างคอ
พอดีให้น้องเขาถ่ายรูปให้คุณรักนะคะคุณรักอยากได้ภาพ ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้ติดกระเป๋าต้องได้รางวัลกลับนะคะ
จะได้50 ล้านกลับบ้าน
ต้องหยิบเอา
ค่ะหยิบเอาเลย
หลับตาหยิบแป๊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 บ
อย่าอยู่
เดี๋ยวไปฝาก FC คุณรักนะคะ
นี่แหละค่ะ50 บาทหอบเลย
50 บาทหอบเลย
จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาตังค์ทอนก่อนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้อง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ตัดเอาก็ ตอนนี้คุณลักก็จุดธูปขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานว่าให้ถูกรางวัลนะคะ แล้วก็เอาไปฝาก FC คุณลักด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำแดงนะคะ น้ำแดงแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ซึ่งคุณลักซื้อชุดละ 50 บาทนะคะ เพื่อที่จะเอามาไหว้แม่นะคะ เดี๋ยวรอสักพักคุณลักจุดธูปอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นลูกบอลนะคะ อันนี้จะเป็นลูกบอล
ลูกข้าวเปล่าไปบูชาได้นะคะ 20บาทค่ะ
นะคะอันนี้จะเป็นลูกบอล
บูชาได้นะคะ
อันนี้จะเป็นลูกบอล
ได้นะคะธูปไทยอะไรก็มีเรียบร้อยจ้า
อันนี้คือพวงมาลัยที่คุณลักเอามาไหว้แม่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกบอลเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ที่นี่เขาจะขายชุดละ 20 บาทนะคะ ที่เป็นจุดธูปน่ะจะขายชุดละ 20 บาทนะคะ พวงมาลัยที่คุณลักเอามาไหว้เนี่ยจะ 50 บาทนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแม่ของฮันนี่ศรีอีสานนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีพี่น้องประชาชนมาเท่าไหร่นะคะ ที่คุณลักผ่านมานะคะ คุณลักก็จะจุดไว้ตรงนั้นนะคะ อีกสักพักเดียวคุณลักจะไปดูนะคะ ก็รอบนอก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ก็ประชาชนไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่ค่อยเยอะนะคะ คุณลักจุดได้แล้วนะคะ ดูเอานะคะ FC คุณลักนะคะ อันนี้เลขที่คุณลักจุดนะคะ จุดธูปแล้วนะคะ คุณลักได้ 8 5 835นะคะ 835นะคะ เดี๋ยวเอาไปฝาก FC คุณลักนะคะ เผื่อว่าโชคดีนะคะ
มีอยู่นะคะ
<laughs>
ได้นะคะ
ทำไมรางวัลที่หนึ่งมาเร็วจังเลย
มาเร็วค่ะ
มาเร็วเอาให้หน่อยจ้า
สวยมากพี่เปิดแผงให้หน่อย
อุดหนุนให้หน่อยพี่
835เลยเหรอ
ค่ะ
ใช่เอาสิเอาสิ
เปิดแผงให้หน่อย
เพื่อนเอาให้แล้วนะ
แต่โอ้สวยมากเลยพี่เลขหน้าก็สวย
น้องเขาบอกว่าครูลักจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะครูลักก็เลยไม่ปฏิเสธน้องนะคะ
จ้า ค่ะ ให้พี่โชคดีเฮงๆนะคะ
จ้าเฮงๆเนาะ โอเค ใบละเท่าไหร่คะ
ชุดละ400ค่ะเป็นเลข3 ใบจ้า18
400
ล้าน
FC ค่ะ <laughs> ชุดละ400นะคะแต่ครูลักจะปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าน้องเขาบอกว่ารางวัลที่หนึ่ง
จ้า
นะคะก็เลยจะลองเสี่ยงโชคดูนะคะเผื่อว่า FC คุณรัก
พอดีเลยตรงเป๊ะเลย
ชอบนะคะ อันนี้มาถ่ายทำให้ดูนะคะถ่ายทำให้ดูเนาะ
เปิดมาก็เลย
เพราะว่า นานๆเราผ่านมานะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
นะคะ
สาธุ <laughs> ครูรักดีใจจังเลยค่ะ
นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนจากยายปากแดง
ตื่นให้ได้เงินแสน ตอนนี้น้องเขากำลังขอแม่ฮันนี่ให้ครูรักนะคะ
ใช้นี่นะ
จ้า
ขอให้ปังๆนะพี่นะ
โอ้ยขอให้ปังๆอ๋อ
พศ เสียชีวิตของแม่ จ้ะสวยนะพี่นะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ขอให้รวยๆนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ คุณรักได้แล้วนะคะ คุณรักได้แล้วจับรางวัลก็ได้แล้วแล้วก็มีพอดีเลขก็มีพอดีเลยนะคะ เลขมีพอดี ก็คงจะกลับแล้วแหละ นะคะ คุณรักลงไป ขอ รางวัลจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานแล้วนะคะ ร้อนมากเลย วันนี้ ไม่ค่อยมีพี่น้อง ที่เข้ามาขอโชคลาภเท่าไหร่นะคะก็เลยไม่อายเขา <laughs> คุณรักก็ ขอแม่ฮันนี่ว่า ขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งลูกจะได้หมดหนี้หมดสินแล้วก็จะบริจาคให้กับ นักเรียนที่ยากจนนะคะแล้วก็จะทำบุญ ตามวัดต่างๆนะคะเพื่อบริจาคทานคุณรักขอแบบนี้นะคะ คุณรักจับได้ไม่ใช่จับคุณรักไม่จับนะคะคุณรักจุดนะคะจุดธูปนะคะ ก็ได้ 835นะคะ ครูลักษณ์มองเป็น เลขบนเป็น8นะคะ835นะคะ ทีเนี้ยพอจุดได้แล้วครูลักษณ์ก็มาหาลอตเตอรี่ ใกล้ๆใกล้ๆศาลแม่นั่นแหละนะคะศาลแม่ฮันนี่ ก็บอกว่ามี835ไหม น้องเขาก็ หาให้เขาบอกว่ามีครูลักษณ์ก็เลยเอา <laughs> ถูกเยอะนะคะ3ใบนะคะถ้าถูกรางวัลที่1นี่สุดยอดเลย36 โอ้36 18โอ้18 ล้าน ใช้ออมทรัพย์ครู3 ล้าน ออมสิน แล้วก็หนี้นอกนะคะหมดพอดี นะคะหนี้ครูลักษณ์ก็จะหมด <laughs> เป็นความฝันนะคะเป็นความฝันเนาะ คุณลักษณ์ติดหนี้นะคะไม่ใช่ว่าคุณลักษณ์มีตังค์นะคุณลักษณ์ก็ติดหนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณลักษณ์ ต้องส่งเด็กๆเรียนคุณลักษณ์ ดาวรถคุณลักษณ์ทำบ้าน นะคะคุณลักษณ์ตัวคนเดียวนะคะก็ต้องกู้สหกรณ์ออมทรัพย์นะคะ ออมสินด้วยนะคะ วันที่16นี่แหละขอแม่ปิด นะคะ18 ล้าน ความฝันเนาะ ไม่ได้งมงายแต่อยากได้อยู่นะคะ จะกลับแล้วนะคะจะกลับแล้ว ก็ ถ่ายให้ดูนะคะถ่ายให้ดู นานๆนานๆได้มานะคะเดี๋ยวคุณลักษณ์จะมาอีกประมาณ เดือนหน้านะคะเดือนหน้าคุณลักษณ์ก็จะมาอุบลอีกนะคุณลักษณ์ก็จะถ่าย ทำให้ดูถ้ามีโอกาสได้ผ่านแบบนี้นะคะ ก็ไม่เคยถูก <laughs> ไม่เคยถูกนะคะแต่ก็อยากถูกนะคะอยากถูก ก็คนเราเนาะ นะคะ ก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะคุณตาคุณยายคะคุณ พี่นะคะน้องๆไม่ต้องซื้อเยอะนะคะที่เป็น FC คุณรักซื้อ1ใบถ้ามีก็คือซื้อไว้835นะคะ <laughs> ทะเบียนรถที่คุณรักขับอยู่ตอนนี้ก็คือ4386 <laughs> เผื่อโชคดีเนาะ คุยกันเล่นไป เมื่อกี้ลงไป ก็มันโดนแดดอยู่มันก็ร้อนนิดนึงนะคะร้อนนิดนึงเดี๋ยวขึ้นมาก็คงจะหายร้อน นะคะคุณลักอยากจะให้ ฝนตกอีกจังเลยคุณลักกลัวทุเรียนคุณลักตายนะคะ ตกมาเมื่อวานตกมีฟ้าด้วยนะคะมีฟ้าร้องตึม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 เลย นะคะ ก็ชุ่มชื้นขึ้นมาบ้างอยู่นะคะ ทุเรียนก็ชุ่มชื้นขึ้นมาบ้างอยู่ ครูลักกลับจากจันทบุรีทุเรียนเหงา นะคะทุเรียนครูลักเหงานะคะทุกคน นางตายตอนแรกตาย2ต้นแล้วก็เพิ่มเป็น4เมื่อวานเป็น7 <laughs> ถ้าน้ำจากอันเนี้ยไม่มาช่วยคุณลักนี่ตายหมดเลยต้นสวยๆคุณลักเนี่ยโอ้โห ปลูกยากมากนะคะทุกคนทุเรียนปลูกยากมาก คุณลักว่าจะเหลือไว้หน่อยสัก10กว่าต้นก็ไม่เหลือแล้วแหละนะคะ เอาสัก5ต้นก็พอเนาะ จะได้รู้ว่าอุ้ย สวนคุณครูเสาวลักษณ์นะปลูกทุเรียนได้คุณแล้วจะได้ดังหน่อยนะคะก็จะได้มาดูสวนหน่อย โอ้ยทำยังไงจะหมดเมษาเพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะคะจะไปไหนก็ไม่ได้ ภาระเยอะนะคะ ภาระเยอะไปไหนก็ไม่ได้ มีแต่คิดว่า เดี๋ยวอีกสักพัก นะ อีกสักพักก็จะเป็น ไถนา <laughs> ไถนานะคะจะต้องจ่ายค่าไถนา ค่าปุ๋ย พันธุ์ข้าวก็ไม่ได้ซื้อนะคะแต่ก็จะต้องมีรายจ่ายแหละเนาะ นะคะ นี่แหละคุณรักถึง ผ่านมาคุณรักก็จะขอแม่ฮันนี่ศรีอีสาน นะคะทุกครั้งแต่แม่ยังไม่ได้ให้คุณรักนะคะ นี่แหละงวดนี้แหละน่าจะเป๊ะๆเลย835 <laughs> สาธุ ขอให้ได้ ขอให้ปังๆคุณรักจะได้ดังหน่อยคุณรักจะได้มีเงินส่ง ลูกคุณรักเรียนนะคะเข้ามหาลัยเนาะ ก็ทุกคนก็อยากได้แหละทุกคนก็มีความหวังนะคะ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องลบหลู่นะคะคุณรักอยู่ศรีสะเกษ คุณรักจะต้อง เชื่อแหละนะเชื่อหน่อยแหละ เพราะว่าศาลนี้ก็ตั้งอยู่จังหวัดคุณรักแม้แต่ อุ๋งอิงบอสโจ อะไรแบบนี้ก็ยังศรัทธาที่นี่นะคะน้องอุ๋งอิงก็ยังศรัทธาที่นี่เลยนะคะน้องอุ๋งอิงก็ คุณรักก็ติดตามน้องตลอดน้องก็มา หลายๆครั้งที่ศาลฮันนี่คุณรักก็ดู YouTube น้องอยู่นะคะ อย่างบอสโจอย่างเงี้ยก็เคยมาครูลักษณ์เคยเห็น บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ครูลักษณ์เคยจับมืออยู่นะคะ แต่ไม่ได้ถูกหวย <laughs> งวดนี้แหละแม่จะให้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เข้าศรีสะเกษแล้วนะคะทุกคนนะคะก็ คงจะ เจอกันในคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขับรถเข้าตัวเมืองแล้วจะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยนะคะ ขอให้ FC คุณลักษณ์นะคะ ขอให้ FC คุณลักษณ์ ถูกรางวัลใหญ่นะคะ ถูกรางวัลใหญ่นะคะคุณลักษณ์ก็เอากำลังใจช่วยนะคะ แล้วก็น้องๆ พี่ๆที่ทำงานอยู่ไกลบ้านทุกคนนะคะคุณลักษณ์ลงคลิปไหนคุณลักษณ์ก็จะส่งกำลังใจให้ ผู้ที่มีความฝันนะคะ ผู้ที่ไปทำงานไกลบ้านนะคะ เพื่อครอบครัวนะคะคุณลักษณ์ส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามคุณลักษณ์สาวศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC คุณลักษณ์ทุกคนนะคะ คลิปนี้คุณลักษณ์ก็ขอ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ